เอาแล้วครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Days to Die กันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับวันนี้เนี่ยอาจจะมีเสียงดังบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ย ญาติมาครับใช่ครับเสียงดังเลยครับคุยกันเมามันมากครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวเราจะทำภารกิจกันสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาของมาขายนะครับแล้วก็แวะไปหานะฮะ trader คนอื่นด้วยนะครับเพื่อ ดูว่ามีใครขายอะไรที่มันแบบดีๆเจ๋งๆบ้างนะครับเพราะว่า ไหนๆเรา up skill มาแล้วนะครับมันก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดนะฮะนี่ skill การค้าขายของเรานะครับส่วน skill ตัวนี้นะครับจากการนะฮะ จากการฟาร์มซอมบี้ไปเมื่อคืนเนี่ยก็ปรากฏว่าให้ เอ็กซ์ พี ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่นะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยเต็มหรอกมันลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับมันได้ไม่เยอะเท่าที่ควรแล้วดูทรงมันก็ไม่ค่อย work นะที่จริงนะฮะ แต่มันก็ดีนะครับดีตรงที่เรา ในการ craft ของเนี่ยเราใช้อุปกรณ์ craft น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับก็อาจจะครั้งหน้าเนี่ยอาจจะ re skill นะฮะเลเวลผมอาจจะเอาแค่ถึงถึงเก้าพอนะครับถึงเก้าพอเพื่อเอาระดับ tier สี่นะครับแค่นี้พอครับเลเวลสี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่าตอนนี้ผมเล็งไปภารกิจขุดของอยู่นะครับซึ่งมันจะกินเวลาผมไม่เอากันแล้วกันนะฮะผมจะเปลี่ยนเป็นภารกิจที่มันใกล้ๆแถวนี้นะครับเอาสัก หนึ่งจุดสอง กิโลเอานี้ก็ได้มันเป็นโรงงานไอ้มันเป็นโรงพยาบาลน่ะ แต่เอา tier สี่ก่อนก็แล้วกันนะ tier สี่น่าจะรับมือง่ายกว่าครับ tier สี่โอเค น่าจะอยู่ฝั่งไหนว่าฝั่งไหนว่าตรงด้านหน้านะฮะเหมือนจะเคยไปกันมาแล้วนะครับ โอ้ my god เจอ AirDrop นะครับพร้อมกับความกระตุกนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะกระตุกได้ไม่ว่ากันนะฮะ ก็ถือว่าเจ้าๆกันไปนะครับ โอเคได้หมวกระดับสองนอกนั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เป็นอาหารเยอะก็ถือว่ามีอยู่มีกินนะครับ เป็นคฤหาสน์นะฮะบน ยอดเขาเนี่ยยอดเขาน้ำแข็ง มีความน่ารักฟุ้งฟิ้งแล้วก็น่าอยู่นะครับให้อารมณ์เหมือน Resident Evil เลยนะฮะต้องขึ้นไปค่อนข้างสูงค่อนข้างชันนะครับ มาแล้วครับใครจำกันได้บ้างครับสำหรับ quest นี้นะฮะวันนี้เราจะชิวๆกันไปนะครับ ผมอยากได้ตัวเก็บเสียงเดี๋ยวผมไปหา trader ฮักดีกว่านะครับเขาน่าจะ ให้ของเราได้นะครับ เขาน่าจะมีของแบบว่าเจ๋งๆให้เราได้ซื้อครับ อุ๊บ โอเค เอาละ วนสักนิดผมจำไม่ได้นะว่าอันนี้เป็น quest ของใคร รับเลยละกันนะครับโอเค ให้เราเคลียร์ area นะฮะก็ดีนะฮะ ไม่ไม่ต้องเข้าใจยากอะไรครับปิดประตูสักนิดนึงครับ อย่างน้อยมันกันซอมบี้ได้นะฮะ มีอยู่สองตัวตรงนี้นะฮะฟึบกระโดดกระโดด โอเคครับผม จัดไปครับ มีอีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่นะข้างล่างใสๆครับ ชิวๆนะฮะ ยิงไป ใส่กระสุนไป ยิงไปใส่กระสุนไปนะ ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ อันนี้ไม่มีครับ มันไม่ขึ้นนะครับ พอมันไม่ขึ้นแสดงว่ามันไม่มี เราไม่ต้องไปยิงมันนะครับ เดินเหยียบขยะไปได้เลยครับ ตอนนี้คือเราค่อนข้างที่จะเทพมากๆแล้วนะฮะ โอ้โห สวยจัดไป มีใครมาอีกไหม มีอีกตัวหนึ่งอยู่ประตูด้านในนะฮะ น่าจะตรงนี้ โอเค ลุยกันต่อครับ มือต้องนิ่งนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าต้องมือนิ่งมากครับ อ่าฮะ เอาละครับ อ่า ผมสามารถเปิดไฟได้ไหม ผีเขายังมี อ่า ความ ความไวแสงอยู่ใช่ป่ะ ไอ้ตัวนี้ อื้อหือ ได้ไงกันน่ะ ตัวโหดนะครับ ตัวค่อนข้างโหดเลยนะฮะเนี่ย ยิงหมดครับ คือผมบอกตรงๆว่าต้องยิงหมดนะฮะ ไม่หมดไม่ได้นะครับ ไอ้พวกนี้นี่ต้องจัดหนักจัดเต็มนะครับ ไม่งั้นเราก็เดี๋ยวลุกขึ้นมาทำร้ายเรานะครับ มันจะเป็นปัญหามากเลยทีเดียวนะครับ ข้างล่างก็ชุลมุนกันมันมากเลยครับ คุยอะไรกันไม่รู้นะฮะ ข้างบนเรานะฮะ อัดไปนะฮะ เกม อ้าว กองขยะขอโทษครับ เกือบเก็บกองขยะแล้วไอ้บ้าเอ้ย ประตูตรงกลางเราวนแล้วใช่ไหมฮะ ผมว่าผมวนแล้วนะ เหลือไก่มาจากไหนอ่ะ น้องไก่ ดีมากเลยครับ น้องไก่ครับ น้องไก่เขาค่อนข้างให้นะฮะ ขนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ขอเก็บหน่อยนะ น้อง สอยตูดน้องครับ เอาตูดน้องมานะครับผม ขนสิบหก ค่อนข้างเยอะพี่ ไหนบอกว่าเยอะ มันก็เยอะอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เราจะมองมันว่าเยอะมันก็คือเยอะ What the hell man โอเค ขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะฮะ เราไปเคลียร์ด้านบนกันนะครับ ขึ้นมานะฮะ แจ้งเตือน โอ้ย ทำไมไอตัวนี้มันเยอะจังเลยอะ บอกจริงๆมันก็เป็นตัวบอสอยู่นะ มันค่อนข้างถึกนะครับ แล้วก็ตบแรงด้วยนะครับ มันมีกรงเล็บเป็นอาวุธนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ย อืม ถ้าเราเปิดไฟฉายนะครับ อย่าเข้าไปใกล้เกินนะฮะ เข้าไปใกล้เกินนี้คือรู้ตัวทันทีนะครับ แต่ถ้าปิดไฟมันก็จะมืดๆหน่อยๆ แต่ไม่เป็นไร เออสวยอยู่ ปึ๊บ โอเค นกแร้งไม่ใช่ครับ ผมนึกว่านกแร้งอ่ะ มีใครอยู่ตรงนี้ไหม แหม่ มีแต่ครัวไม่มีคน แล้วใครจะมา ฮะ ไม่มี เป็นไปไม่ได้ ต้องมีคนอยู่ด้วย มันถึงจะครบสูตรครบชุดสมดุลอะไรเนี่ยข้างบนเหรอ อ่า โอ้โห ดักอยู่ข้างบ้าน แม่เจ้า ที่อื่นไม่มีไม่ไปดัก ดักอยู่ข้างบ้าน อันนี้น่าจะเป็นของคุณเจนนะผมว่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมจำผิดนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะมาทางด้านข้างบ้านเรานะครับ ไปกันนะฮะ quest เดิมครับ แต่ความยากครับคูณสองครับ ทวีคูณเข้าไปนะครับสำหรับคนที่นะฮะไม่ได้อัพอะไรมาเลยนะครับ โดยเฉพาะครับ การก้าวย่างแบบเก็บเสียงเงียบๆอะไรอย่างนี้นะฮะ จบครับจบเฮเลยทีเดียวนะฮะ ด้านหลังมีอะไรไหม ไม่มีใช่ไหมมีแต่กล่องใช่ไหมครับ โอเคครับ สบายสบายครับ ฮึบ อือหือ อึบอึบเอาละค่อยๆใจเย็นไอ้น้อง เดี๋ยวผีมันตื่นนะครับ เราจงไม่ให้ผีตื่นนะ ไม่ให้ตัวอะไรมันรู้นะครับ ต้องค่อยๆไป เฮ้ยมี ตู้หนังสือตู้หนังสือเตะ ลิ้นพันกันเฉย ตู้หนังสือเยอะพอใช้ได้นะครับ สวัสดีครับพี่ อ๋ออยู่ด้านบนเหรอครับพี่ สวยไปครับ ค่อนข้างแรงบอกแล้วครับ ไอตัวเนี้ยจะแรงมาก มีมีกระดาษให้เหยียบครับ เหยียบทำเผือกอะไรครับ เราไม่เหยียบหรอกครับ โอ้โห ตัวตาไฟด้วยนะ เฮ้ยแรงมากครับ ถ้าเกิดว่าเราอัพดีๆนะครับ แต่มือต้องอยู่ที่ตัว อาร์ ตลอดนะครับ ไม่งั้นเราก็ มันจะช้านะครับ เพราะว่า ในเวอร์ชั่นนี้นะครับ เวลาเรายิงทีนึงมันจะค้างนะครับ ค้างเต่อไปหลาย นานมากครับ ด้านบนรู้สึกเหมือนจะไปได้ งั้นเดี๋ยวเราเลาะด้านบนก่อนดีไหม อ่า ฮึบ ค่อยๆไป ค่อยๆ ค่อยๆลูก อ่า นี่ฮะ มีทางไปต่อแล้วก็ตกลงไปได้ด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้ว เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันดู มันดูน่ากลัวจังเฟ้ย เฮ้ย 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 แล้วทางอื่นล่ะ มีอีกไหม มันน่าจะมีทางอื่นนะครับ น่าจะไปทางนี้ได้นะครับ เราต้อง อ่า อ่า ไปทางไหนเนี่ย เลาะ เลาะ เลาะไปทางไหน หรือว่าลงข้างล่าง ลงข้างล่างเหรอครับ เขาให้ลงใช่ไหม ผมลองลงไปดูกันแล้วกันนะฮะ น่าจะใช่นะครับ น่าจะลงไปได้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ค่อยๆลงไปนะ เลาะตามทางไปเลยครับ นี่ ฮึบ ขึ้นมาฝั่งนี้ครับ ตันนะครับ ด้านล่างลงไปได้อีกไหม ได้อีก มีบันไดลงไปแล้วครับ จังหวะนี้คือค่อยอุ่นใจขึ้นมาหน่อย เราจะได้ไม่ตกนะครับ อู้ มีซอมบี้ครับ มีซอมบี้นี้เราต้องปิดไฟนะครับ ผมพกตังมาเกิน ห้าพัน แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ว่าจะตกลงไปแล้วจะเจ็บนะครับ เฮ้ย มันก็ลงมาข้างล่างเกินไป เอาใหม่ครับ อ้าว ขอโทษครับพี่ครับ พอไม่ได้เล็งแล้วก็ ความแบบแม่นนี้คือหดหายไปเลยครับ มีฝั่งนี้อีกสองนะฮะ อื้อหือ เป็นซอมบี้นักวิจัยสองเลยครับ ลุยกันหนักๆครับผม รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นฐานวิจัยอะไรบางอย่างนะครับผม บน เทือกเขาสูงมีฐานวิจัยใต้ดินนะฮะ ในคฤหาสน์ยักษ์ขนาดนี้นะครับ บอกได้เลยนะนี่มัน Resident Evil ชัดๆนะครับ ลงมาแล้วนะครับ จะมีใครอยู่ในนี้ไหม อีธาน อีธานอยู่ในนี้ไหมฮะ โอ้ เสียงข้างล่างก็ดังมาครับ เสียงข้างบนก็ดังไปครับ อื้อหือ ตอนนี้คือแบบว่า ท่านผู้ชมนี้คงจะแบบว่าฟังแอบฟังเอ๊ะมันคุยอะไรกันวะ มัน ผมก็เรียกเวลาอัดผิดด้วยแหละครับ คือจริงๆผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมากันตอนนี้นะ โอ้โห คือยุ่งมากเลยนะครับ แต่เราก็อยากที่จะอัดให้ท่านผู้ชมได้ดูไง ได้มีอะไรดูบ้าง เดี๋ยว แล้ว เอ้า เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมว่าผมไม่เห็นซอมบี้เลยนะ มันไปหลบอยู่ตรงไหน เอานอนกันอยู่ เฮ้ย มันปักหัว เห็นไหมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเป็นพยานได้ครับ มันปักตรงหัวครับ แต่มันไม่โดนครับ งงมากครับ อ่ะไม่เป็นไร เก็บใหม่ได้ครับ เก็บใหม่ได้ ลูกดอกเหลืออยู่ สามสิบเจ็ด ได้อยู่ครับ ตัวนี้มันก็มีไม่ค่อยเยอะแล้วครับ มันก็ ผมว่าทางมันเปลี่ยนไปไหม ผมรู้สึกว่าทางมันเปลี่ยนไปยังไงก็ไม่รู้ หรือผมคิดมากไปเอง เปิดไฟดีกว่า มองไม่เห็น อึ๊บ อื้อหือ สะอึกครับ ขออภัยด้วยครับ นี่ ทางนี้อีกหนึ่งทางครับ นั่น นั่น เออ นักวิจัยนะครับ ไม่ใช่นักวิจัยแล้วครับ มันเป็น อ่า พวก อะไรว่าสวมชุดเคมีนะครับ สวมชุด เอ้ย ไม่ใช่สวมชุดเคมี สวมชุดกันรังสีนะครับผม ไอ้พวกนี้ไม่รู้คือใคร ไม่รู้มาทำอะไรที่นี่ ที่รู้ๆมันกวน มันกวนสบราตา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อู้ อ้าว อ้าว ติด อ้าว อื้อหือ อื้อ หมั่นไส้ โอ้โห ขอโทษ ขอโทษพี่ ผมไม่เห็น ขอโทษ <laughs> ลงไปอีกครับ ลงไปอีกครับ น่าจะเป็นหมูหรือเปล่า ผมจำไม่ผิดนะ น่าหมูหรือเปล่าครับ เฮ้ย โอ้ กระตุกขนาดนี้ครับ โหลดผีนะฮะ โหลด โอ้โห เห็นขาเขียวๆ เห็นตัวเขียวๆอย่างนี้ อ่า เห็นตัวเขียวๆอย่างนี้ ล่อนไปหนึ่งตัวเลยละกัน เล็งดีๆ อึ๊บ สวยนะครับผม พันสอง จัดไปนะฮะ เคยมาแล้วนะ ถ้าเกิดใครจำได้นะครับ ไอตัวด้านบน อือหือ โอ้โห มันเป็นกระจก มันเป็นกระจก โอ้ย กระจกสองชั้นนะฮะ กระจกสองชั้นก็ไม่คณามือนะครับผม ไหนดูซิ ป้าดโถ เปิด อึ๊บ มีใครตื่นไหม ไม่มีใครตื่น เพราะเราเงียบเกิน เราเงียบจัด เราเงียบแบบว่าสุดติ่งนะฮะ เงียบชนิดที่ว่าไม่มีใครรู้สึกตัวเลยนะครับ พันห้าสอยไป ยัง ยังไม่ตาย อืม จัดล้มไปอีกหนึ่ง ยัง ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย โอ้โห มา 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 อันนี้กระสุน กระสุนหนักนะครับผม พี่ทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะครับ มันเป็นกระสุนจัดหนักนะครับ เพราะเราใส่ปากกระบอกปืนเพิ่มความแรงของลูกกระสุนไปนะฮะ รับรองได้ว่านัดเดียวนี้ถึงกับจุก ด้านในนี้รู้สึกว่าจะเหลืออีกสองนะฮะ ซอมบี้เขียวหนึ่งนะครับ แล้วก็ซอมบี้อะไรอีกหนึ่งนะ ธรรมดาอีกหนึ่งตัวนะครับ จัดไปเคลียร์สถานที่เรียบร้อย คุยกับ trader นะฮะ เราไปเอาของนะครับ ดูดีกว่าว่ามีอะไรแบบเด็ดๆบ้างนะฮะ จังหวะนี้ของให้เราได้ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า เอาอะไรที่มันเด็ดกว่านี้มาสิ เฮ้ย อะไรเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ อ๋อ ไฟ นึกว่ามีอะไรที่แบบดีกว่านี้นะครับ อ่า โต๊ะนะฮะ ผมจำได้ว่ามีห้องหนังสือ ผมหวังว่าคงจะมีหนังสืออะไรดีๆนะครับ ยิ่งเป็นหนังสือที่ทำเกี่ยวกับพวก เอ่ ที่เก็บเสียงนะปืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จบเลยครับผมจะ re skill ด่วนเลยครับไปใช้อย่างอื่นดีกว่านะครับอืม แต่ว่ามันมันดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะครับผมไม่ได้ว่ามันไม่ดีไอ้ skill ที่เกี่ยวกับการซื้อขายนะครับเพราะว่ามันมันช่วยเราประหยัดต้นทุนแล้วก็ได้กำไรมหาศาลนะครับแต่ข้อเสียมันก็มีนะครับเพราะว่ามันมันไม่มีข้อเสียหรอกเพียงแต่ประเด็นคือเราเราดัน มี point น้อยไงนะฮะอ่า แล้วก็ถ้าถามว่าเอ้ยทำไมพี่เอ่อไม่ปรับเอา อี พี เยอะๆครับมันก็จะดูแบบ มันง่ายไปนะฮะ <laughs> ใช่เหรอวะใช่มันง่ายไปนะครับโอ้โหของเขาให้มาดีเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ดีนะครับ เฮ้ยเหมือนได้เป็นปืนอ๋อเป็นไม้ทุบโถเอ้ยผมนึกว่ามีอะไรที่มันเด็ดกว่านี้นะฮะไม่ใช่นะครับอันนี้กล่องเครื่องมือนะครับขอของแรหน่อยนะฮะในกล่องเครื่องมือเรานะครับโอ้โหไม่มีอะไรที่มันแรเลยสักอย่างนะครับมีสนับมืออย่างเดียวอันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งไม่เอานะครับกล่องอาหารล่ะ เขาเก็บอะไรเป็นอาหารแบบสำรองบ้างนะครับโอ้ยขนมปังเน่าล็อกอีกต่างหากหนึ่งนะฮะ มาไขคดีกันดีกว่านะครับไขคดีไขตู้เซฟนะครับไขคดีมาเล่นซะแบบเป็นเชอร์ล็อกโฮมเลยนะฮะมาไขได้ไหมเสียกี่ดอก วันนี้จะเสียกี่ดอกเคยเสียเป็นแบบ ยี่สิบสามสิบ ดอกอะแล้วเปิดไม่ได้อะเซ็งฮะพอตีแตกครับเจออะไรก็ไม่รู้นะฮะใช้ไม่ได้เลยนะครับอื้อหือนี่มันแน่นหนักหน่วงนะมันตะตุ่งตวงจริงๆนะครับเอาไงดีนะฮะวิตามินกินไปก่อนนะครับ มันมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรครับ อ่า scrap ไม่ได้ด้วยนะครับของเต็มแล้วนะครับผมไม่เหลืออะไรแล้วครับข้างบนนี้ขึ้นได้นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นอ้าวตรงนี้มีตู้อ่าหนังสืออ่านแล้วด้วยปึ๊บขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผมน่าจะโผล่ข้างๆบ้านหรือยังเอ้าไม่ใช่ครับใต้ถุนบ้าน โบกเข้าไปโบกเข้าไป โอเคประมาณนี้ เอ่ออ่ะ ก็กรอบๆประมาณนี้แหละนะครับ มันกระโดดขึ้นไม่ได้แล้วนะฮะ กระโดดขึ้นได้ไหมกระโดดขึ้นได้ไหมไม่ได้ ผมขี้เกียจผมขี้เกียจ ตีไปมากกว่านี้นะฮะ ขึ้นอีกได้ไหม โอ้ ไม่ได้อัพ perk อันนี้ด้วยดิเฮ้ยถ้าเกิดไปฝั่งนู้นล่ะขึ้นได้ไหมฮะ น่าน่าจะขึ้นได้อยู่นะครับแต่ฝั่งนี้ก็น่าจะไหวอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเออนั่นแหละครับขึ้นไปตรงที่มันสูงๆจริงๆก็ไหวอยู่นะฮะเก็บครับเดี๋ยวเราจะไล่เก็บของ มันคือเราไปเก็บ ไอตัวกล่อง supply ได้กลางทางด้วยแหละมันเลยทำให้เราเก็บของได้น้อยนะครับประมาณนั้นแหละครับ เอาละลงไปลุยกันต่อนะครับมีอะไรให้เก็บอีกไหมนะฮะปึ๊บ เดี๋ยวผมกำลังหาทางอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยโอ้โห บอกเล่าชีวิตนะฮะ เล่า เล่าประสบการณ์ชีวิตนะครับผม ก็คืออ่าจะต้องไปช่วยนะครับผมในการอ่า ลาก ลากนะครับ ท่อพญานาคนะฮะ เพราะว่าเราทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรนะ เราก็ต้องลากท่อพญานาคไปสูบน้ำนะฮะ สูบน้ำในคลองครับ เข้านาของเรานะครับ เพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตนะครับผมดีๆประมาณนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้ นะฮะ ไม่มีเวลาเลยนะครับผม ไหนจะธุรกิจที่บ้านนะครับ เกี่ยวกับการวิ่งโดรนนะครับ ฉีด ฉีดการเกษตรอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีในเรื่องของ การสูบน้ำเข้านาตัวเองอีกอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ ทำให้บอกตรงๆเลยต้องขออภัยด้วยต้องขอโทษจริงๆนะครับ ว่าไม่ค่อยได้มีเวลาในการอัดเกมสักเท่าไหร่ จริงๆเนี่ย Osiris New Dawn เนี่ยก็ไม่ได้อัดนะครับ ยังไม่ได้อัดเลยนะครับ เดี๋ยวมีเวลามากกว่านี้เดี๋ยวผมก็จะอัดแล้วก็เอามาลงให้ท่านผู้ชมดูกันนะฮะ ตอนนี้เราก็ ดูเท่าที่ดูก่อนนะ โอ้โห อารมณ์เหมือนเราลงแล้วลงเลยด้วยนะ ไม่สามารถขึ้นไปได้ อ้าวเหรอ ขึ้นได้นี่หว่า <laughs> จริงๆผมว่าขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ ถ้าเกิดว่าแบบเอา เอาจริงๆผมรู้สึกว่ามัน มันน่าจะทำให้แบบดูเหมือนขึ้นไม่ได้นะครับ เพื่อที่แบบอารมณ์เหมือนเราลงไปแล้วแล้วก็ลุยเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมว่าประมาณนี้นะฮะ ไปเราไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเขาทดลองอะไรกันนะครับ มีซอมบี้นะครับผม เห็นได้ชัดเลยว่ามีซอมบี้อยู่ในตู้กระจกนะครับผม น่าจะ ถามราคาแล้วก็ถามว่า เป็นเกรดไหนนะครับ อยู่เบอร์หนึ่ง สอง สามอะไรอย่างงี้ ทุยไม่ใช่แล้ว มันคนละตู้กระจกไอ้บ้านะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็น่าจะเป็น สถานที่ทดลองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราอย่าพึ่งนะครับ ด่วนสรุปครับ อาจจะเป็นสถานที่ทดลองหาวิธีการรักษานะครับ ผู้ที่ติดเชื้อและกลายเป็นซอมบี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่ามีทั้งนักวิจัยต่างๆ นานาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีซอมบี้เยอะเหมือนกันนะในนั้นน่ะ เหมือนกับมีเครื่องยนต์กลไกนะครับ แปลสภาพอะไรบางอย่าง ไอ้พวกนี้เนี่ยเวลาเรางัดนะฮะ เราจะได้เหล็กค่อนข้างเยอะนะครับ ดูทางด้านมุมขวาล่างนะครับ แล้วก็แผงวงจรนะครับ อืม ซึ่งตัวเหล็กนี้จะดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดได้เยอะมากๆนะครับ เราสามารถที่จะทำให้มันได้เยอะกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย อ๋อเหรอ ตัวเสาไฟเหรอ ผมเห็นอันเนี้ยเป็นแท่งเสาไฟเนี่ย ผมนึกว่าไอ้ตัวที่มันจะเจออยู่แถวแถวกองขยะบ่อยนะครับ ผมก็ว่าอยู่มันคืออะไรนะครับผม ถ้าเกิดว่าอัพถูกทางนะครับ เราสามารถที่จะเอาของดีๆมาได้ค่อนข้างเยอะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เลยครับ แนะนำเลยครับ ตัวแรกนะครับ เป็น skill ของอันแรกเลยนะฮะ เลื่อนมาล่างสุดนะครับผม อ่า เซเวตนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ย อ่า งัดของได้เร็วขึ้น แล้วก็ได้ของจากการงัดมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ดีนะฮะ ก็ดี ก็ดี ก็ดีนะครับ ก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ มันทำให้เรานะฮะ สามารถฟาร์มของจากต้นไม้ จากก้อนหิน จากอะไรอย่างเงี้ยได้เยอะขึ้นนะครับ เอ่อ เป็น skill เกี่ยวกับ อ่าเขาเรียกเก็บเกี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับ คุ้มค่าสี่ทุ่มแล้วครับ โอ้โห มืดครับ อยู่ในบ้านร้างคนเดียวนะฮะ ในตอนสี่ทุ่มนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า มืดมากเลยครับ เราใส่ พบพอม ปุ๊บ เรียบร้อยครับ เราใส่นี้ไปดีกว่า หมดแล้ว ผมว่าใต้ดินน่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ไอ้ของ ไอ้กล่องพวกนี้จริงๆมันได้ชิ้นส่วนเอาไว้ทำเป็น ไอ้ตัว ลูกหน้าไม้นะฮะ ที่เป็น สตีลนะครับ แต่เรายังไม่เอาแล้วกันนะครับ ไอ้ผมสามารถลงไปได้เลยนี่ มัน สิบห้า เมตรได้อยู่ครับ อึ๊บ ไม่เป็นไรแล้วครับ เรามีตังเกินนะครับ พอมีตังเกินก็สบายครับ อ่าฮะ มีทางไหนไปทางไหน เดี๋ยวเราเก็บของก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวผมค่อยเก็บทีหลังนะครับ ตึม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 เตรียมปืนพกเอาไว้ครับผม ผมเชื่อว่าข้างบนจะต้องมี ศึกนองเลือดเกิดขึ้นอย่างแน่นวน อ้าว ไม่มีเหรอครับ โอเค อุ้ย โทษที นั่งยอก่อนนะฮะ ฟึบสกิป เก็บไปเลย อะไรไม่สำคัญ เก็บไปนะฮะ กระสุนให้มาเยอะใช้ได้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ให้ของดีๆมาเยอะพอสมควรนะ ถ้าเกิดว่าดูดีๆนะ จับใจความดีๆเนี่ย คือสุดนะครับ เราเข้าไปในบ้านดีกว่า หนาวแล้วนะครับ เหมือนจะมีของน่าใช้น่าเก็บอยู่พอสมควรนะครับ เราไล่เก็บของกันก่อนเนาะ อย่างอื่นเราค่อยว่ากันทีหลังนะฮะ เขตนี้ผมว่าไม่น่ามีอะไรครับ ไม่เหมือนเขตปรักหักพังนะฮะ ไอ้พวกนั้นนี่เขตซากนะครับ ซาก ซาก โอ้โห คือสุดยอด สุดยอดจริงๆครับ มันมาแบบ อื้อหือ สุดๆเลยฮะ ใคร ใครได้ดูคลิปบ้างนะ นั่นแหละฮะ สุดยอดเลยทีเดียว อันนี้ตีได้ไหม ผมตีได้มั้ง มีอะไรซ่อนไหมในอ่าง ไม่มีว่ะเฮ้ย อ่ะ ช่างมันก็แล้วกัน รูปภาพ ใต้รูปภาพมักจะมีของนะครับ ถ้าเกิดว่างๆก็ตีได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครรำคาญก็ข้ามผ่านไปได้เลยนะครับ มีอะไรอีกไหมในนี้ พี่อยากได้ของกิน พี่อยากได้แบบแปลงดีๆ พี่อยากได้แบบ แบบแปลนในการสร้างของอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบว่า เฮ้ย ที่เก็บเสียงอ่ะ อยากได้อ่ะ เจอหน่อยเถอะในเนี้ย มันจะดีมากเลยนะฮะ มันจะเป็นอะไรที่เป็น โอ้โห ยิ้มแป้นเลยนะครับ คือแบบสุดๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ห้อง ห้องเก็บของนะครับ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ อีนี่ต้องงัด อีนี่คันไม้คันมือครับ พวกไอ เครื่องทำความเย็นอะไรอย่างงี้นะครับผม คอนเดนเซอร์อย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะ เหล็กตรง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผมว่ามันต้องมี โอ้โห โต๊ะครับก็จัดมาครับ กระเศษเศษ ไปไม่เป็นเลย เจอเศษกระจกในโต๊ะครับนะครับ ห่วยมากครับ ห่วยมากๆ อ่า ตรงไหนอีก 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 ไอเนี่ยเนี่ย ไม้ตรงเนี้ยผมกลัวว่ามันจะโผล่ มันจะมีของอยู่เนี่ย โอ้ย ผมขึ้นตรงไหนได้บ้างฮะ ผมขึ้นตรงนี้ เอ้ย ไม่ได้ ต้องลองใหม่อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อ๋อมันน่าจะได้นะผมอยากขึ้นไปข้างบนมากอะ ผมโอ้ย ฮึบฮึบอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ยขึ้น อ่ะขึ้นดีๆ อือหือไม่ได้วะเฮ้ย ฮึบ มีทางไหนที่ผมจะกระโดดขึ้นไปดูข้างบนได้บ้าง โอ้ย อึ๊บ ชักรำคาญแล้วนะโว้ย อึ๊บโอ้โห อืมเอาง่ายๆเลย ง่ายๆเลยบล็อกไม้มาสองบล็อก จบเหนื่อยเหนื่อยกับอะไรอย่างนี้เหลือเกิน มาขึ้นทางนี้แหละง่ายดีมีอะไรอยู่ไหมมีครับบอกแล้วว่ามันมีทำไมมันจะไม่มีล่ะประสบการณ์มันฟรองส์นะฮะอ่าเอาบล็อกไหนดี เอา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 บล็อกนี้กับบล็อกนี้ น่าจะขึ้นอยู่นะฮะนี่ไงกระสุนตับกระสุนตับกระสุนหนึ่งตับอ๋อ โอ้โหกระสุนลูกซองกับกระสุนปืนกลนะครับไม่ขึ้นไม่รู้นะไม่ขึ้นไม่ได้นะครับใครมันไปเก็บไว้ตรงนั้นมาสร้างความลำบากให้คนที่มาฟาร์มเนี่ยฮะเข้าใจไหมรู้หรือเปล่าบังอาจมากเจ้าของบ้านอยู่ไหนไม่น่ารอดน่าจะซีมองเท่งไปแล้วนี่ไงซ่อนอยู่จริงๆด้วยนะฮะหนึ่งใบก็ดีดีกว่าไม่ได้อะไรอาหารแมวอร่อยบอกเลยว่าอร่อยเลยนี้นะฮะมาตู้เซฟกันต่อนะครับตู้เซฟบ้าบออะไรนะฉันลิ้นชักเฉยๆนะธรรมดานะตู้ธรรมดาเลยนะครับ พวกนี้เป็นไงมีไหมครับคุณลุงโจมีครับผมกระสุนอีกแล้วบ้านนี้เก็บกระสุนเป็นตับเลยท่านผู้ชมอยากได้กระสุนนะครับมาแถวภาคเหนือภาคเหนือ มาแถวโซนนะครับผมหิมะนะครับผมแล้วก็มาในโซนที่เป็นอ่าตรงนี้เลยนะครับผมที่เป็นอ่าโอ้โหที่เป็นอ่าหลายอ่านนึกไม่ออกเลยนะครับคฤหาสน์นะครับคฤหาสน์บนยอดเขานะครับเอเวอเรสต์นะครับนั่น กล่องอีกแล้วกล่องมันซ่อนกล่องมันซ่อน ยืนเก็บก็ได้ขี้เกียจเฉยๆคนมันเทพเป็นยังไงล่ะเอาละเรางัดอันนี้สักหน่อยเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งผมลืมไปว่าผมต้อง ต้องเฉาะก่อนว่าขวานจามก่อนข้างล่าง โอ้งัดได้เลยเหรอ โอเค โอเค อ้าว อ้าว โอเคครับกว่าจะกดถูกนะครับกดผิดไปตั้งหลายรอบเนี่ย ฮึบสับเข้าไปอันนี้เหลือโครงเหล็กธรรมดาแล้วงัดได้ไหม ไม่ได้นะครับเอาตีอย่างเดียวครับ ไม่ใช่ครับไม่ได้เขาใช้ขวานครับนี่ใช้อีเตอร์นะครับบวกสิบเหรอฮะ นี่บวกสิบก็ดีนะแค่เสาธรรมดาก็บวกสิบแล้ว แรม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  แต่ตอนนี้พี่ยังใช้อีเตอร์ตีมากไม่ได้นะครับเพราะว่า <laughs> เหนื่อยง่ายเป็นโรคเหนื่อยง่ายหอบพี่หอบไอ้น้องเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้พอครับพอแบบหอมปากหอมคอจุ่มจุ่มจิ้มจิ้มก็พอนะครับ อ่ะดูต่อนะครับอันนี้ห้องอะไรเนี่ยมาหรือยัง เหมือนจะยัง ไปดู เอ้ย มาแล้วนี่ หมดแล้วนี่ เออ หมดแล้วนะครับ เหลือฝั่งนี้นะครับ โอเค เหลือบันไดทางขึ้นแล้ว ไอ้ ยังมีซ่อนอยู่อีกนะครับ ไม่ปล่อยจริงๆนะฮะ ไม่จะบ้าของว่างอร่อยเหาะเลยนะฮะ นี้มีอะไรบ้างในตู้นะครับ มีน้ำนะฮะ ขวดน้ำเปล่านะ ไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะฮะ ตีประตูไปผ่านไปนะครับ เป็นห้องยาครับ รักษาโรค ขอนะยาเม็ดสัก สองสาม เม็ดจะดีมากครับ รู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้จะหาไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ส่วนมากผมก็จะ เอ่อ ส่วนมากตอนแรกอาจจะได้จากการหาของพวกเนี้ย ตอนนี้ไม่มีแล้ว ส่วนมากเลยไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ แย่ แย่มากๆ อยากได้นะฮะ ถ้ามีมาได้จะดีมากครับ ไม่มีครับ ของดันเต็มอีกครับ นี่อะไรเนี่ย อมาดามอะไรครับ ผมเพิ่งหายไปเองครับตะกี้นี้ ปุ๊บ ออกไม่ได้แล้วนะฮะ ซ้ายขวา เอ้า มีตู้ ตู้เต็มอีกนะฮะ ไม่ใช่ ตู้ ตู้ไม่มีของอะไรเลย เก็บไปแล้วอีก โอเค ห้องนี้น่าจะได้อยู่นะครับ อะไรเนี่ย ผมว่าอันนี้มันขวางอะไรสักอย่างอยู่ ผมว่ามันขวางนะ มันต้องมีอะไรใต้ บ้าบอ เจอรี่ มันมีอะไรสักที่ไหนล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย นะฮะ ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง กระเป๋าใบหนึ่ง คุ้มไหมฮะ อ่า เศษตังเก่าๆ คุ้มสิ ทำไมจะไม่คุ้ม ได้อยู่ อันนี้ผมต้องตีไหมเนี่ย เอ้าเหรอ ได้ นึกว่าจะได้สปริง อยากได้สปริงอยู่เหมือนกัน ตอนนี้สปริงขาดแคลนส์นะครับ ได้มาเยอะๆจะดีมาก อ้าว กินซะหน่อยนึง ได้ของกินมา สุดหรูเลย โอเค เรียบร้อยครับ ชั้นหนึ่งนะฮะ เคลียร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บของสักนิดโคตรมืดเนี่ย ข้างนอกโคตรมืดเลย เก็บไปเลย